ยกเป็นลอง
พอมันถึงบ่ล่ะ
เริ่มการถ่ายทำสารคดีก่อน
เห็น ว่าท่านเด็กงาน ยกลงนี่มันก็ แนวลงขางมันบ่ได้ขวดหยังเลยดิลงจูงแง่ลงบุคนก็บ่ลงมา มันให้ไปย้อนลงมาอีก
เบ้ออย่างรอ
ก็บอกโจกอยู่ห่างในเลย
บ่ว่าแล้ว
เบ้ออย่างรอ
ครูมันก็รออยู่แล้วเนาะ
เอาปลาทินไปใส่ละ โอติ
มันย่างอยู่ โอ้คนใจแหล่ย่างไรจริง
เออเอาเห็นแล้วเอาขึ้นมาให้นะเด้อ
สวัสดีคุณนายเจียวแววนะครับ
เฮ็ดอะไรลุงซัดลงไปได้บ่นี่
เอาสัตว์ลงเลย เอาใส่หัวปลาดุก หัวปลาข้อ
อุ้ยอีสัน เอก <laughs> อีสันมาตัว <laughs> บอกมันเข้ามาเบิงมาเด้อสัน โอ้
สันมามากินปลากับอ้ายสัน
โอ้อันนี้ไปจับมาเมื่อกี้บ่ลุง
อืม
บ่
จับมันเต้นขึ้นนั่งโคก มันโคกออก
บ่ลงจับบ่เฮา
เดี๋ยวมันให้จับง่ายครับมึง
เขาหัวตีน
มาตีเนี่ยไม่อยู่ลุงเอาตัวนี้
มาเด้อครับพี่เบียร์
บักโลว่าทันใด
อืมจับ
บ่บ่มีแต่เป็นแบบนี้ติครับบ่มีลังแบบว่าแยกรุ่นนะครับ
ว่าเดี๋ยว
บ่
ใส่เลย
ยามเว้นยังสิแยกได้เพราะ
อืม
ใส่จั่งซี้ขังไว้ในน้ำก็ทนอยู่นะ
ใส่ยังสิขังไว้เลย เพราะว่ามันมันมันบ่มีรถขนพะรุงพะรัง
อืม หาสำรวจสร้างบัดนี้ มาเด้อพี่แป้ง ตอนนี้กำลังมานอน เอ่อเฝ้าสร้างนะครับ กินปลาไปละสองล็อตนะครับเมื่อกี้ สิพามาเบิ่งป่านะครับ เห็นบ่บุ โอ้อยู่ไกลโพดปัตตานี คูนนะบ่อนซาซาซาเลยครับ มีแต่ป่าคอกัง เอ่อมานอนเฝ้า สระครับแม่บุ๋ม หลายครับ โอ้ย มันมืดโพด <laughs> ฟังดีๆสิได้ยินเสียงบ่อนนะครับ ปลาคอบ่อน น่าสิประมาณ ห้าทุ่ม นี่คนเขาเหลือใจแล้วเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับพี่ประทิน ว่าที่ผอ.ชลประทานจังหวัดสุรินทร์นะครับ <laughs> ว่าที่ได้ครับ <laughs> ต้องเน้นเข้ามาว่าที่ มาเบิ่งการกีป่านะครับ ได้รับเกียรติจากอ่าซุ่มรับจ้างสูบน้ำแถวบ้านนะครับ
พอเขตพอเขต
<laughs> เป็นปลาคอที่จับมาเนาะปลาทางผุนมันบืนมันบืนขึ้นบ่วะ
บอเราปิดเครื่องแล้วมัน
มันสิบืนในทางสิ
บ่
มันคือเลื่อนทางข้าง
มันบ่เห็นเลยไปเมื่อกี้บ่เห็นจักโตเลยไปใส่ล่ะปลาทินมีฮอตสมผักเสียนนะครับสมผักเสียนอาหารญี่ปุ่น
สมพักแปะนั่น
ต้มผักแป้น
สมผักแป้น
สมพักแปะ
อืม ผักเสียนมัน
ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีเนาะผักเสียน
มันต้องหยุม อันนี้บ่เคยอันนี้บ่เคยกินหรอกครับนี่ซีมซื่อๆซีมซื่อๆนี่
อ๋อ อ๋อ เบิ่งสาธิตวิธีการ
เสียจังหนุ่มไป
<laughs>
โอเคกินสิซีมจังหนุ่ม
คั่นเองสิครับหรือว่าของตลาด
ของบ้านเฮาเขามาขาย
อืม
บ้านนอกเฮาเอามาขาย
อันบ้านน้องเฮาเอามาขายกาสดน้ำอยู่
หมู่บ้านในบ้านนี่แหละแล้วเฮ็ดดีอยู่
เป็นหยังคันในเมืองเขาใส่อิหยังเฮ็ด
บ่ฮู้แต่ว่าหั้ง
นี่เขาใส่สารสูง
บ่กล้าซดน้ำตัวผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ซดน้ำดีคือหยังนี่ตัวน้ำส้มผักคั้นคั้นคั้นเองหรอกว่าแล้วว่ามันมันแซ่บลางคนก็ว่าแซ่บลางคนก็ว่าเป็น
อืม
อันแบตผู้ใดเบิดก็มีอันนี้ของชาร์จแบตอยู่เด้อ
ยาระบาย
อะไรปะ
เขาบ่แบ่งนะ
อ๋อ
แบตโทรศัพท์นะ
บ่ได้อันนี้แล้ว
มันมีอยู่ของชาร์จนั่น
หมอเอ็มก็มาจี้ยังไม่เหลือ
โอ้ย
ครับครับลุง
หลายเลยครับลุง <laughs> เราจะพาไปเบิ่งเครื่องสูบน้ำนะครับ
มัวแต่ถือโทรศัพท์แพ้ภาพสดย่างของเสียตกสะทวนกูก็สิเบิ่งบ่ถือ
ก็สิดึกโทรศัพท์ขึ้นมากับเครื่องก่อนคนตกซามัน
กูบ่ฮับได้กูเตะตึม
<laughs> เอาวันนี้เรามากับพี่เอ็กซ์นะครับ คุณ เอ่อ
คนเราเห็นแค่
เหี่ยงวะ <laughs> มานั่งกีป่า เอากีไอ้เผาหมดแล้วบ่
บ่แล้วเอาซุมสุดท้าย
เอาใช้เบื้องหน้านะครับอ่ามีคนเขาอยากให้หน้า
ผู้ใดล่ะครับ
ไอ้กะชิเมียน้อยเจ้า
บ่ทันได้มีเมียเด้อครับมีแต่ผัว
ไอ้ <laughs> มาได้ใจล่ะ หืม ได้จักตัว
โอ้ยยังพันได้พ่อโตอยู่
เอาที่ มัวแต่ลงยองล่ะ
ว่าสิลงยองอยู่เก่งใจ
ว่าสิเบียดเถื่อมใหม่ยังบ่วะ
<laughs>
มันพ่อสิปล่อยน้ำยาผ้า ลืมเกิบ
คันคันแม่นมาลืมก็ดึกลงไปแล้วดิติ
หลายรูปแบบให้ ลังเทือก็โอ้ยจับซอยซื่อๆดอกว่าซั่น
ลูกปลาเราขึ้นมายัง
ยังปะ
อะอาการเห็นอันแม่เลี้ยงเอาขึ้นมาเลยได้อลุง
แม่เล็กอีหยังปะ
กันบ่อยเขามา ช็อตปลา
โอ้ไอ้นั่นนะว่า
อ๋อ
คันช็อตปึ๊บตึบเลย
เครื่องนั่นนะ
แบบคนมาช็อตกันพ่อคนมาช็อตแล้ว กล้องก็เหยาะใส่กันแล้ว
<laughs>
แขกไอ้วีเนี่ยกันนั่งดู
อันตรายมันอยู่
อันตรายพวกนี้
มีคนเอามาถิ่มไว้อยู่บ่
แต่
เอามาฟังไว้อ้อมซาอันดี
แต่กี้ บ่แม่นแต่กี้หรอกว่า สองสาม ปีที่แล้วแถว ไอ้ตำบลข้างตำบลหมู่ผมนะ
อืม
บ่ฮู้ว่าเขาเอาจังซี่ล่ะไปช็อตเอาไปจังซี่ล่ะไปใส่ไปช็อตสระเขา
ถือเจ้าของกันเนาะมัน
โอ้ยตายทั้งคนแล้วป้ากับฟู่น้ำคนก็ตาย
<laughs>
มีการไปมีการไปแจ้งความอีกเจ้าผิดเจ้าของสระได้
เว้ย
เฮ้ยนั่นแหละเพราะว่าหมู่
ถือเจ้าของแล้ว
หมู่ซัวตัวว่าซั่นดอก ไปลักของเขายังไปแจ้งความของเขาอีกว่าซั่น
<laughs>
ถึงสองเด้งแล้ว
เขาบ่ได้เด้เขาสิได้ถือ เขาก็สิพ้นอันนั้นคือเขา เขาเนี่ยเขาป้องกันเจ้าของเนาะ
มันเอาผิดเขาบ่ได้กะสาเขา
เออ เจ้าของไปบุกรุกพื้นที่เขา
แม่น บ่ได้เบิ่งข่าวติบ่ได้ยินข่าวอะอยู่แถวตำ
บ่อย
ตำบลสาขุดนั่นตัวตำบลถัดตำบลเฮาไป
อืม โอ้ยก็ซุ่มนั่นละซุ่มซัวๆซุ่มนี่ก็มีแต่คนดีๆตัว
กันยังว่า สงสัย สงสงสัยเฮาบ่ได้ไปเองซื่อๆดอกคันเฮาไปเองอะไม่
อ๋อ
เฮ็ดได้สิจังซั่นย่างสำรวจเบิ่งก่อน
คนละเอียดรอบคอบดิ
เสียงเกียร์ พี เอ
ปะทินไปจับปลาแล้วบ่ โอ้ ต้องจับแล้วปะทิน ย่างเบิ่งดีๆเด้ มันขึ้นบ่มันบืนขึ้นบ่
บ่ มันรู้ว่าคนไปกวนมันก็บ่
บ่ โอ้ติดเครื่องอะไรไปนี่แล้วมันสิบืนมัน
สามหลุดอยู่ตอนกลาง
หึ ระดับน้ำเก่าอยู่หม่องนี้เด้เนาะเส้นนี้เด้เนาะ โอ้แสดงว่าสูบ
บ่แม่นเส้นนี้ดอกบ่แม่นสิเต็มเลย
บ่
<laughs> มันสิเกือบเต็มหล่นมันแห้ง
แสดงว่าเราสูบ โดนแล้วเดะ บ่มีปลาให้เบิ่งเลยเนาะครับ เราก็สิไปนั่งกินปลาแล้วนะ <laughs> ใต้ กอไผ่กอนี่หลายโตอยู่เดะ มันมุดมันบ่ลงไหมอยู่ในโพรงอยู่ในซอกไม้
โอ้ยคือบ่เฮ็ดหำเจียว
โอ้ย
โอ้ยส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วครับ
นี่ได้ครับนี่แก้วนี่
เนี่ย
ปลาแดกโอ้ยบักพริกป่นเต็มอยู่เด้
อันนี้
น้ำบน
น้ำพริกนี่มาแต่เชียงใหม่เลยลุง
อ่ะ
หมู่เอามาฝาก
ที่เบิ่ง
แต่ขอดอ้อมป้อมไว้อยู่ ซ้ำสิบ่แกะกินก็ได้
<laughs> ย่านเขาบ่เชื่อว่าของใหม่
โอ้ยผากเลย
<laughs> เพราะว่าน้ำพริกหนุ่มตัวนึง
น้ำพริกอ่องสีเขียวน้ำพริกหนุ่มสีแดง
บ่ อืม
นาง
บ่
เล่าก็เว้าถึกแล้วล่ะ
ติ ก็บอกว่าน้ำพริกหนุ่มนะ แต่เชื่อเขาไปก่อนล่ะเขาเป็นผู้ซื้อ คิดไปใส่เนาะนี่เนาะ
สั่งมาบ่ครบน้ำพริกหนุ่มกระปุกหนึ่งเด้อ ทำงานกับน้ำพริกอ่อง
เอาเสือร้านหอยทั้งทุ่งที่หลังสิถือบักพริกปลาแดก มีตะปูหอยหลายอยู่
อย่างนี้ก่อนจะข่าว แค่กินปลาแดกนะ
กูขี้เดียดเด้ว่ะ
หายังเถอะ
นี่
มีเจ้าก็วางไว้แถวหมวกนั่นล่ะเห็นบ่
มีดอยู่ทางพุ่นนะครับผมพุ่นมีดผม
อยู่วางหมวกนั่นแม่นบ่
เอามาเฮ็ดหยังล่ะลุง
ปากกันหน้า
อ๋อ มันบ่ติดก็ติดต่อดีๆ อุ้ยอะไปไสน้อนี่เนาะ
เจ้าของเอาไปขาปลาว่าหั่นบ่
จับมาได้แยกไว้พร้อมเลยบ่ป่ามันสิง่ายดีอะผมว่า
มาเลยครับแม่ไก่ มากินปลาคอนำกัน
นั่นแหละมันได้ปลาดุกก็แยกต่างหากปลาคอต่างหาก
แม่น
มันสิได้บ่ยากเวลาไป
คันเราจับรวมกันแล้วบ่แยกมันยามมันสิแยกยาก
มันแยกตั้งแต่ก่อนที่แล้วตอนเอาขึ้นที่แล้ว
นั่นล่ะ
ไผสิมาแหน่ล่ะป้ามื้ออื่น
มีแต่หมู่เฮาแค่นี้แหละ
เอาส่ำนี้เลยนะ
เออ
คันเราบ่มานี่ตายเลย
สระเราก็ต้องฟ้าวจับแล้ว
บ่คันว่าลุงเราสิจับสองคนเรา
อืม จับสองคนกัน
หลายคน
หาชั่วโมงไปแล้วจึงแล้ว
บ่ได้เลย
ปลาหลายอยู่เนาะครับแม่ไก่แต่ว่าแนมไม่เห็นดอกครับมันอยู่ อยู่ไกล บ่ทันได้คอนปานใด นะครับมันกำลัง เอ่อ บืนรอฟังหลายเลยนะครับจับขึ้นมาเมื่อกี้กันหลายโลอยู่ นี่ครับปลาคอ <laughs> โอ้ นั่นกับปลาคอเห็นบ่เนาะครับ ทีแนมบ่เห็นหรอก นี่เนาะครับใกล้ๆ นี่นะครับสามตัวนอนน้ำกันอยู่ อีกตัวหนึ่งนะครับปลาคอ อื่นผู้ใดว่างเรียนเชิญเลยนะครับบ้านจานรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ เป็นสระควงพอสมควรนะครับสระควงพอสมควร สระใหญ่ครับแต่ว่าคนจับหน่อยบ่มีคนจับ ไม่ต้องลงมาจับซอยก็เจ้า ปลากำลังตื่นนะครับ บ่ไปเห็นหรอกครับแม่ไก่มัน เหมือดนะครับที่ให้เห็นตัวนึงนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่เหลื่อมๆนี่ครับ ไงเด้อครับตัวนี้ซ้ำแขนเด้อครับนี่แต่ว่ามันอยู่ไกล กำลัง กำลังสิขึ้นครับ นี่ครับ เหลื่อมๆนี่มีแต่ปลาเด้อนี่ครับ นี่ครับตัวหนึ่งกำลังดิ้น ลงน้ำไปแล้ว <laughs> นี่ครับเห็นหัวบ่ครับนี่ หัวปลาคอนะครับกำลังโผล่ขึ้นมาหนาสิโลกว่าครับตัวนี้ กำลังดิ้นนะครับ มาเด้อครับแม่ไก่หมูมากินน้ำกันบ่มีคนมาเลยครับมีอยู่หาคน มีกันหาคนมาจับปลา จีปลาไปน้ำครับจีกินน้ำ <laughs> ต้องฟ้าวจับเนาะคันบ่จับก็สิลักตัว ตอนนี้น้ำบกแล้วนะครับนาทีนาทีบกเมื่อประมาณ สี่ทุ่มบ่ทันก็ห้าทุ่มมื้อนี้ แต่ว่าต้องรอเวลาครับรอเวลาจับ นี่ครับเห็นแต่หัวปลาคอ โอ้ <laughs> พาหมู่มานำสองคนนะครับหมู่คนหนึ่ง เรียนอยู่มอเกษตรศาสตร์มาจากกรุงเทพนะครับมันลงมาบ้านก็เลย ก็เลยไปหับมันมานำ กำลังเบือนเลยครับ หมู่คนหนึ่งนี่ อ่า เป็นหมู่ที่เรียนราชภัฏนำกันนะครับเรียนภาษาไทยนำกัน คนคนคนพามันมานำ นะครับมาเบิ่งเครื่องสูบน้ำนะครับ ปลากำลังบูนครับ หลายครับปลาหลายครับหมู่ว่าสิจับท่านบ่ยัน ข้าเจ้ามาจับกี่เก่าเหมือน ต้องจับแต่เสานะครับพูนครับ หมู่ผมลงแล้วครับพูน <laughs> เห็นไฟปะครับ <laughs> สิลงมือจับปลาแล้วเนาะครับตอนนี้ โอ้ยจับเบิ่นกันเลยเนาะ
คนละควรกับลูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
บอกว่าใช่มันถึง
ไอ้ทางบุญแม่มันขึ้น ขึ้นหัวโตบักยางไงได้
อ๋อนี่ข้าวมันไปซื้อ โรคแบบท่องนะ
ฮะ มึงจะขุดหลุมไว้ได้ล่ะ
คุณรู้ไหมกระทั่งว่าบ้านกูอยู่นี่เนาะ
<laughs>
เนาะก็จริงว่ะลุงเพิ่นเพิ่นเพิ่นเตะเอาเพิ่นบ่ได้ เอามือข้าง
โอ้ยลืมถอดเกือบอันนี้ อีเด้ปลาคอตัวหนึ่งอย่า
ไป
นี่นะครับเห็นปลาคอปลาครับ นี่นะครับปลาคอ
แต่ว่าว่าคุณ
เอาอีหยังมาใส่
เอากัน
ปลา นี่เด้อ
แต่ว่าว่าพื้นปลาคอต้นใหญ่ๆก็อยู่น้ำห้างที่แล้ว
บ่ ปลาคอกลางมันเบือนมาเมื่อกี้
มันไหนเดียว
อันหัวกระซัมปลาลูกคอกะหารว่าซัมปลาคอ
ยายกันคุยกับพ่อพอแต่ขนมันก็ยังทำ
ฮะ <laughs> หามองถอดเกือบกันครับลงไปจับแล้ว จับแต่ย่ำขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าคนจับหน่อย บ่มีคนซอยจับมีแต่คนถากินว่า
บนปลาคอกะ
หือหือขึ้น
มันผู้ยิ่งอยากจับก็มาจับมาก็อายเด้อ
ได้ยินบ่ครับ
อย่าจับมาก็อาย
อยู่นี่มีปลาคอใหญ่สามตัวกับปลาคอกลางอีกในสระ แต่ของผมนี่สิออกไปทางปลาชะโด
ขาดทีเลย
ของผมนี่
<laughs> ปลาชะโดโตเต็มที่น้ำเด้อครับ
ของผมนี่ปลาดุกเหรอครับตอดเก็บซื่อๆมันต้องไง
นี่นี่เห็นบ่อย
มันมีบ่
นะ
นี่ นี่ก็เหยียบถือปลานะครับนี่
ลุงเพิ่นลุงเพิ่นบ่เศร้าเด้เพิ่นเตะเอา
แม่นบ่
เมียนเขาต้องเศร้าหาของเพิ่นนั่นตัว
ใส่ ถังใส่
ของผมเป็นไงเด้อครับตอดเก็บ
อันก็ที่ประมวลหมู่ขี่เก้าแล้วนี่คันหาป้า
เราบอกเขาบ่ทันเก็บเลยรายละเอียดซื่อๆเราสิเก็บเอาจะบ่ซุ่มมันบืน
เก็บรายละเอียดก่อนแล้ว มักเห็นหยัง
แล้วมันก็บืนขึ้นมาอีกคือเก่าคันเฮามาแฮงเฮามายำใหม่สิมันแฮงสิเป็นร่องเป็นหยังตัว
โอ้ยเด็กพวกกับดำแม่ง
โอ้ยบักสำอางไง
โอ้ย
คันมึงย่าน <laughs> มึงย่านเริ่มมึงก็หันมาจับป่าเนาะ
ผมไม่อยากหลอกเนี่ยผมไม่ว่าชี้คน อย่าว่าเด้อ ถามว่า
เมียมันหลายได้
ถามว่าบักหลงเป็นหยัง
เออ
หวานออก
คันสินัดมันนี่ต้องจองเที่ยวเป็นเดือนเลย จักสิเกียร์ลูกเกียร์เมียมันแล้ว
หลายมันเดี๋ยวบ่ต้องเรื่องนี้หรอกก็ว่า
ขอมีตัวใหญ่ๆนะครับ
ของของครับเนี่ย
เบิ่งมันบ่อนโอ้บุบะบุบะอยู่ มองนี้เราจับเลยเด้เนาะบ้านท่านกินหอยบ่
ฮะ
กินหอยบ่เชอรี่หอยยังบ่ นี่เด้อปลากีเดือด
จับไปไว้ให้ลูกพี่ท่านที่ล่ะ
โอ้ย
กูได้รับปากอ่ะ อันนี้ที่ล่ะ
บ่ฮู้แล้ว
ป้ากระเดิดมาเคยจับ
เราสั่งบักรถน่าใช่ได้ล่ะ
เอาไม่ลง
ปลาเค็งไงอันใด
มึงกับ จับป้านี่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 
กัด ใจเย็นใจเย็นใจ
ป้าเขากัง
ปลาเค็งไงปลาเค็งไง
เดี๋ยวสั่งกินน้ำมันเห็นหมดหรอก
กังมากังกับเป็นปลาคือกันเหรอ
เดี๋ยวต่อไป
ห้อยมือเรามือเราสาว
ไม่มีนี่มันจะตีโผล่ไปแล้ว
เออคุณหลงหลง
อืม ใช่
ไปจับใส่ในฝุ่น
โอ้ยมึงกับบัด
ไปโยนบ่ถือกระซ่า
ปวดอยากปลาดุก
โอ้ย
<laughs> บ่เดี๋ยวจานลงมานำเนาะ
เลื่อนหนาวประหยัดนะครับยานถอยหลัง
มันเหยียบหลุมแบบบ่มานี่ เทิงๆบ่ได้ท่านปลามันสิสนอยู่เพราะน้ำมันลงมาแต่บุญ
แล้วมันก็บื้นลงมาคันสูงไปนะมูน่ะ
เหยียบนี่ยังก็คือหัวปลาคอหมดเลย
ข้าวเอียงดิบ่บ่มีหยัง
ปลาเข็ง หัวปลาเข็งนะครับแนมอันแนมบดีบ่เห็นได้ครับปะเออ โอ้ โอ้โอ้ ที่ต้มกลางๆบอกอย่างหลายเด้
ไฟก็ไฟก็ที่ตกหัวอยู่เรื่อยเว้ย ต้องมันได้จับปลา
<laughs> มันรวมติ
แต่ว่าหัวคนมันใหญ่เพื่อว่า ไฟมันบ่หัน
เฮ้ยมึงมาสอนมึงเอียงนี่ไหม
แต่ยังว่ามันแนมบางดีๆเลยท่านผู้เพี้ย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 มันโดด
ลง
อันใด
ตะกร้ามามึง
มึงกับบ่ยางมาใส่ตะกร้าเนาะสิเต้ตะกร้าไปหา เอ้า
อย่าให้กล้วยแรงหาหอม
อืมโอ้
แต่ก็ได้รุ่น เออ กูแล้วมันมีตัวใหญ่
เส้น <laughs> เส้นไว้ก่อน
เสร็จไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์บินกันนะ
นี่นะครับ
ตอนนี้ป๋ายังไม่พร้อม
เมื่อกี้รู้สึกว่ามันโดดอยู่นี่นะครับนั่น
โอ้ยเอาตะกาวไปใส่แล้วเขาไปถึงหนัก
เอาปลาเข็งก่อนนะครับเอาปลาเข็งก่อน มันอยู่นี่นะปลาคอ
ด้วยสินะ
มันนั่นมันอยู่นี่ละปลาคอ นั่นตัว
โอ้ยมันมีแต่ไฟ
เออ
แต่เขาปล่อยมันไปหลายตัวหรอก
อืมอืม
มันไปอยู่กับเมียมันกันยังหน่อย
ไปสั่งเสียกันติ
ให้เขาเลยดีเขา เขาจะไม่จับไป
<laughs>
ไปอยู่อ่าน
อู้มีอีกเสียอู้บ่ทันจอย
อย่า
มองเลี้ยงเสียมันอยู่อย่างหลายตัวได้
เย็นมา เย็นบ่
<laughs> เอียนมีเกียรติเพีย อู้ปลาเขียงใหญ่ท่าน วาสนาได้แต่ป
ไงทำปลาเข็งอีเฮียนบ่
<laughs>
ได้ยินว่าท่าน
อย่างนี้
มันแบบปลาเข็งไงก็เลยว่าไงซ้ำปลาเข็งอีเฮียนว่ากัน
อยู่เฮียนนี่จะว่าแต่ปลาเข็งได้
ลง
ปลากระสูบ
ลง
เอียง ปื้ย คือคือคือ
จับแห้งมาได้ตัวเดบบี้มันแตกมันติดใต้
โอ้โห
โอ้ลักโลมากแล้วครับลักโล คนใหญ่ๆนี่ก็ได้แนวใหญ่ๆเนาะ
มึงเบาดีแห้ง ตั้งแต่มึงมามึงกำลังเบาถึงใจคน
เอาแขนมาเนาะ
มันโลมผลเนาะเดี๋ยว
คอแขนมาแขนกับพ่อข้างย้อนอยู่ได้ละ
ไอ้ไอ้งานอยู่ดิ
โอ้ย แขนมาเนาะเท้า
ก็บ่ได้อื้อได้อาอยู่
ก็ได้ข้างนี่เลย ว่าขั้นเด้ยังไงเดี๋ยวมาเด้อ พวกกันขั้นอย่างเงี้ย เอาตะกร้านะครับ
พี่พี่พี่
เบิ่งมาละมึงยางหยังก็ว่าคือจะกวนหน้าทางใส่คุณ
เอาตีนยำเบิง
ที่ฉันบอกปลาเข็ง
โอ้
ให้มันลอยไป
โอ้ โอ้ คืออยู่อะแท้
มันแต่ย่ำเนี่ยกูใหญ่บกสะเทงเง่า พากันนั่งไปนั่งมัน
นั่งกับใครแล้วหมูจูกูอยู่นี่แล้ว
โอ้ย
ปูดปูดนี่หัวปลาบ่วะ
บนนี้ที่ต้มเหลวแห้ง
โอ้ปลาคอ
โคเล่ถึงอย่างก็บ่ฮู้หรอก
ปลาคอน้อย รุ่นนี้ได้นะของท่าน
เออ ขนมันเท่าไหร่ครับ
โอ้ปลาตายกับอะไรดิ
แน่แน่แน่อย่าตกอย่าตกอย่าตก
โอ้มีแต่ปลากระเดือก
โอ้ย เอ้ย ดูหัว
โอ้
หัวพี่นะน้องหัวพี่
ใช่ละ ใช่ละใช่ละอย่าดุดอย่าดุด กันเอ้ย นี่ทีนี้กูไปใส่อยู่ เดี๋ยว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  จับไปเรื่อยๆครับพี่พ่น อืมอืม อืม
มันคือคือว่าแต่มันเก่ง ฮะเห็นบ่
เอาโยน
เขาบ่เนาะ
เออ ไม่
ว่าแล้วตัว น้อยเดียว
หัวปลามัน อยากบอกเนาะอันใดดินอันใดปลาไหม
เอาไปล้างก่อนว่าเดี๋ยวมันตาย
หมูนั่นดิเอียน
งูเอียน
ไป
หมูตัวขาว
งูเอียน
มึงอย่าว่าเด้กูย่านได้งู
อะไรล่ะ อุ้ยแนวขั้วบ่ถือมันเลยถาม
ขวบ
แต่ว่าดินรวมๆสิอาจจะเป็นเอียนได้
เอียนไหน
<laughs> เอียนเกต
ขา ขามาคนเอาขึ้นนี่มันเอียนอยู่ว่ะพอ
<laughs> เอียนเกต
เอียนงูงูเอียน
คนเล่งบึงบ่เนี่ย
ชั่วบ่
ชั่วแล้ว
เอาลงไปบ่น้ำ เอาปลาไปล้างก่อน
อย่าลืม subscribe ครับ เอ้ย